ในช่วงที่ดอกเบี้ยแพงแบบนี้นะครับ การรีไฟแนนซ์บ้านเมื่อผ่อนบ้านครบ สาม ปี ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ที่พวกเราทุกคนจะต้องไปทำกันเลยนะครับ ในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งครับว่าการรีไฟแนนซ์บ้านเป็นกระบวนการแบบไหนนะครับ ช่วยเราประหยัดดอกเบี้ยได้จริงหรือเปล่า รวมถึงขั้นตอนการรีไฟแนนซ์ต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังอย่างละเอียดในคลิปวิดีโอนี้เลยครับ ก่อนจะเข้าไปฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ความรู้การเงิน อสังหาริมทรัพย์ และสินเชื่อที่จะมีออกมาอีกทุกสัปดาห์นะครับ สวัสดีครับ ผมวินอิทธิศักดิ์นะครับ ช่วงนี้หลายๆคนคงจะได้ยินเพื่อนๆบ่นกันใช่ไหมครับ ว่าโอ้โหดอกเบี้ยมันแพง ดอกเบี้ยบ้านผ่อนไม่ไหวผ่อนไป ตัดแต่ดอกต้นไม่ขยับอะไรประมาณนี้เยอะมากเลยใช่ไหมครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องจริงส่วนหนึ่งครับ เพราะว่าในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ดอกเบี้ยนโยบายมีการปรับเพิ่มขึ้นสูงนะครับ เรียกว่าวันนี้วันที่ผมถ่ายทำคลิปนี้อยู่นะครับ ดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยสูงสุดในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาเลยนะครับ ดังนั้นจึงไม่แปลกครับ ถ้าเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยไอยอดหนี้ที่เราผ่อนไปเนี่ยมันไปตัดเป็นดอกเบี้ยซะส่วนมากเงินต้นแทบไม่กระดิกเลยประมาณนี้ แต่สำหรับคนที่ผ่อนบ้านกันอยู่ หรือว่าติดตามผมมาสักพักหนึ่งแล้วครับ น่าจะเคยคุ้นๆคำว่ารีไฟแนนซ์บ้านกันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งเดี๋ยวเนี่ยวันนี้คลิปนี้ครับเราจะมาคุยกันอย่างละเอียดเลยว่าการรีไฟแนนซ์เป็น process อะไรกันแน่นะครับ และมันช่วยเราประหยัดดอกเบี้ยได้จริงไหมนะครับ ซึ่งตอบสั้นๆตรงนี้ก่อนเลยครับว่าจริง มันสามารถช่วยให้เราประหยัดดอกเบี้ยได้จริงๆนะครับ รวมถึงนอกเหนือจากเรื่องการประหยัดดอกเบี้ยครับ การรีไฟแนนซ์ยังช่วยให้เรากำหนดกลยุทธ์การผ่อนและการวางแผนผ่อนได้ด้วยนะ การรีไฟแนนซ์บ้านนะครับ เป็นกระบวนการที่เราย้ายสินเชื่อบ้านจากที่เราผ่อนธนาคารหนึ่งย้ายมาอยู่กับอีกธนาคารหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะขอลดดอกเบี้ยให้มันถูกลงครับ คือโดยปกติแล้วครับ ดอกเบี้ยบ้าน home loan สินเชื่อบ้านต่างๆเนี่ยนะครับเขาจะมีโปรโมชั่นอัตราดอกเบี้ยพิเศษ หรือพูดง่ายๆว่าดอกเบี้ยมันจะถูกครับในช่วงสัก สาม ปีแรก แบงก์ส่วนมากที่อยู่ในตลาดวันนี้นะครับ ดอกเบี้ย สาม ปีแรกถูกหมดเลยนะครับ ลองไปดูได้เลยนะ มันจะต่ำกว่าช่วงอื่นๆนะครับ แต่ประเด็นก็คือพอเราผ่านพ้นช่วง สาม ปีนี้ไปครับ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันก็จะค่อยๆปรับกระโดดดีดขึ้นมานะครับ เช่น สาม ปีแรกอ่ะสมมติเซว่าเราผ่อนอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี พอปีที่สี่กระโดดปึ้งกลายเป็น หกจุดห้า หรือเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแบบนี้ก็มี ดังนั้นกระบวนการรีไฟแนนซ์คือกระบวนการที่เราย้ายธนาคารจากแบงก์หนึ่งเมื่อเราผ่อนครบ สาม ปีแล้วนะครับ แบงก์ A ย้ายมาแบงก์ B เพื่อขอลดดอกเบี้ยให้ดอกเบี้ยมันกลับมาถูกเหมือนในช่วง สาม ปีแรก ซึ่งหลักการก็คือหลังจากเราเปลี่ยนจากแบงก์ A มาแบงก์ B ใช่ไหมครับ พอแบงก์ B ผ่อนครบ สาม ปี แล้วก็ย้ายไปแบงก์ C หรือจะกลับมาแบงก์ A ใหม่ก็ได้ ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับ การรีไฟแนนซ์ทุกๆ สาม ปี ต่อให้เราไม่ได้โปะชำระเพิ่มเลยนะ มันจะประหยัดดอกเบี้ยให้เราหลักหลายแสนถึงหลักล้านบาทเลยนะครับ และยังทำให้หนี้บ้านของเราหมดเร็วขึ้นหลักหลายปีไปจนถึง สิบ ปีได้อีกด้วยนะครับ คอนเซปต์การรีไฟแนนซ์บ้านคือเท่านี้เองนะครับ คอนเซปต์ง่ายๆแบบนี้เลย แต่ที่มันสำคัญกว่านั้นครับ การรีไฟแนนซ์เนี่ยมันไม่ได้มีข้อดีแต่เรื่องการลดดอกเบี้ยนะครับ การรีไฟแนนซ์ถ้าพูดตรงตัวครับคือการปรับไฟแนนซ์ใหม่ครับหรือปรับโครงสร้างหนี้ของเราใหม่ ดังนั้นการรีไฟแนนซ์เราสามารถเลือก option ที่จะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การผ่อนของเราได้ด้วยครับ เช่นข้อหนึ่งนะครับคือรีไฟแนนซ์มาแบงก์ B นะครับจากแบงก์ A มาแบงก์ B ปุ๊บ จากนั้นเราขอยืดระยะเวลาผ่อนนะครับ เช่นสมมุติแบงก์ A เนี่ยเราผ่อนมาแล้ว สาม ปี เหลือเวลาผ่อน ยี่สิบเจ็ด ปีใช่ไหมครับ ย้ายไปแบงก์ B เรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ค่างวดมันรู้สึกมันแพง เราอยากได้สภาพคล่องเพิ่ม เราสามารถรีไฟแนนซ์ไปแบงก์ B และยืดระยะเวลาผ่อนให้มันกลับกลายเป็นผ่อน สามสิบ ปีหรือ สามสิบห้า ปี หรือว่าได้ว่า สี่สิบ ปีตามเงื่อนไขของธนาคารนั้นๆได้ แต่มันก็ต้องมีเงื่อนไขด้วยนะครับว่าอายุของเราจะต้องไม่เกินนะครับเนาะโดยวัตถุประสงค์หลักๆของการรีไฟแนนซ์และยืดระยะเวลาครับก็อย่างที่ผมบอกไปคือลดค่างวดผ่อนให้มันผ่อนต่อเดือนต่ำลง พอระยะเวลาถูกยืดค่างวดก็ลดลงใช่ไหมครับสภาพคล่องในแต่ละเดือนของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแต่มันก็ต้องรับสภาพนะครับว่าหนี้ของเราก็จะกลับไปแบบระยะเวลาเพิ่มขึ้นแบบนั้นนะครับเนาะดังนั้นอันนี้เป็นประโยชน์ข้อแรกครับรีไฟแนนซ์แล้วก็ยืดระยะเวลาออกเคสที่สองนะครับก็คือการรีไฟแนนซ์จากแบงก์ A ไปแบงก์ B นะครับแบงก์ A เนี่ยผ่อน สาม ปีและเหลือผ่อน ยี่สิบเจ็ด ปีใช่ไหมครับพอรีไฟแนนซ์ย้ายไปแบงก์ B ปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะรีบอย่าเร่งผ่อนนะครับก็ลดระยะเวลาจาก ยี่สิบเจ็ด เหลือแค่ ยี่สิบ ปี แบบนี้ก็สามารถทำได้ครับแต่การทำแบบนี้ถึงแม้ว่าจะช่วยให้เราหนี้หมดเร็วขึ้นจริงครับแต่ค่างวดเงินผ่อนชำระก็อาจจะมีการปรับเพิ่มสูงขึ้นด้วย เพราะว่าเราไปหดไอระยะเวลาผ่อนตรงนี้ให้มันสั้นลงถูกไหม ดังนั้นค่างวดเราก็อาจจะปรับเพิ่มขึ้นได้ อันนี้คือเคสที่ สอง สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ช่อง Guru Living นะครับ มี Membership Program แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เป็นแฟนเพจกันมานานนะครับ อยากจะ support นะครับให้ผมและทีมงานผลิตคอนเทนต์ดีๆ ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ตามก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการติดตามกันมาตลอดนะครับ และก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Membership Program ของช่อง Guru Living นะครับ และ option ที่ สาม ครับ option สุดท้ายครับ คือการ refinance จาก A ไป B ครับ และกู้วงเงินส่วนต่างออกมา หรือที่เขาเรียกกันว่าวงเงินกู้อเนกประสงค์วงเงินกู้ top up แล้วแต่จะเรียกนะครับ หรือพูดง่ายรีไฟแนนซ์และกู้เงินเพิ่มออกมานะครับ คืออย่างนี้การที่เราผ่อนแบงก์ A ไปอะครับ เงินที่เราส่งไปทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย มันจะไปตัดทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยใช่ไหมดังนั้นพอครบ สาม ปีมันจะมีเงินต้นบางส่วนที่ถูกจ่ายไว้เรียบร้อยแล้วสมมติเป็นก้อนเล็ก ๆ ประมาณนี้นะครับ สักประมาณแสนหนึ่งแล้วกัน การรีไฟแนนซ์จากแบงก์ A ไปแบงก์ B เนี่ยนอกจากเราลดดอกเบี้ยแล้วนะครับไอ้เงินต้นที่เราผ่อนหมดไปแล้วเนี่ยรวมถึงมูลค่าบ้านที่อาจจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเราอาจจะกู้เงิน top up กู้เงินรีไฟแนนซ์ส่วนต่างตรงนี้ออกมา ซึ่งข้อดีก็คือไอ้เงินส่วนต่างตรงนี้เนี่ยดอกเบี้ยจะไม่แพงครับ เพราะมันมีอสังหาริมทรัพย์หรือว่าบ้านของเราเนี่ยเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันครับ say ว่าในตลาดวันนี้นะฮะอาจจะอยู่ที่ ห้า หก เจ็ด ประมาณนะครับ ห้า หก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่ไม่แพงเลยถ้าเทียบกับเงินกู้อเนกประสงค์ ซึ่งไอ้เงินกู้ตรงนี้เนี่ยเราสามารถนำไปใช้ได้แทบว่าทุกวัตถุประสงค์เลยครับ ไปใช้จ่ายที่เป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นนะครับ หรือเอาไปจ่ายหนี้ที่ดอกเบี้ยแพงๆ เอาไปรวมหนี้บัตรเครดิตอะไรพวกนี้สามารถทำได้หมดเลย ดังนั้นครับ option ที่ สาม นี้ผมว่าเป็น option สำคัญเลยนะสำหรับคนที่มีบ้านผ่อนบ้านอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทั้งลดดอกเบี้ยด้วยการรีไฟแนนซ์และอยากได้เงินกู้เงินก้อนสักก้อนหนึ่งครับเอามาใช้แล้วแต่เราเลยว่าอยากจะใช้ในวัตถุประสงค์อะไร การรีไฟแนนซ์บวกกู้เงิน top up ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์มากๆครับ ฟังมาถึงตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครสงสัยตรงไหนนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์คำถามมาได้เลย ส่วนถ้าเกิดว่าใครเข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจมาบอกหน่อยนะครับ จะได้รู้ว่าทันกันไหม Feel free to ask นะครับ ใครงงตรงไหนพิมพ์คอมเมนต์คำถามมาได้เลย ซึ่งโดยปกติแล้วครับการรีไฟแนนซ์เนี่ยเราจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราผ่อนครบ สาม ปี มาตรฐานธนาคารส่วนมากเป็นแบบนี้ครับคือครบ สาม ปีจะรีไฟแนนซ์ได้ แต่ก็มีบางธนาคารเหมือนกันที่กำหนดเงื่อนไขพิเศษไว้ครับ ก็คือครบ สาม ปีแล้วยังไม่ได้ อาจจะต้องผ่อนให้ครบทัก สี่ ปี ห้า ปี หก ปี หรือ เจ็ด ปีนานสุดประมาณ เจ็ด ปีครับก่อนถึงจะสามารถรีไฟแนนซ์ได้โดยไม่ผิดเงื่อนไขนะครับ ดังนั้นเราต้องไปเช็คกับธนาคารที่เราผ่อนอยู่ก่อนนะครับว่าเงื่อนไขที่เราไปตกลงกันมาเนี่ยต้องผ่อนกี่ปีถึงจะรีไฟแนนซ์ได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครนะครับมาฟังคลิปนี้แต่ยังไม่ได้เริ่มผ่อนหรือยังไม่ได้ซื้อนั่นเองนะผมแนะนำว่าให้เช็คกับแบงค์ที่จะกู้ให้ดีครับว่ามีเงื่อนไขว่าต้องผ่อนกี่ปีถึงรีไฟแนนซ์ได้โดยไม่ผิดเงื่อนไขนะครับและสำหรับคนที่ฟังคลิปนี้และสนใจอยากจะรีไฟแนนซ์นะครับถ้าใครใกล้ครบ สาม ปีแล้ว ผมแนะนำง่ายๆแบบนี้ครับว่าถ้าเกิดว่าเราใกล้ครบและเหลือสักเดือนนึงจะครบ สาม ปีแบบนี้ผมแนะนำให้เรารีบหาข้อมูลก่อนได้แล้วนะครับว่าเฮ้ยเดือนนี้มีธนาคารไหนโปรโมชั่นเป็นยังไงบ้าง และพอแบบใกล้ๆสัก week สอง week ที่ใกล้ครบกำหนดนะครับให้ไปเดินเรื่องยื่นได้เลยนะครับหมายความว่าให้เราเอาเอกสารต่างๆเนี่ยไปยื่นธนาคารที่เราสนใจได้เลยนะครับเพื่อให้เขาทำ process ต่อไปครับมาประเมินบ้านประเมินวงเงินต่างๆให้กับเรา ซึ่งย้ำนะครับว่าการรีไฟแนนซ์เนี่ยเป็น process ที่ไม่ได้ต่างกับการกู้ซื้อบ้านเลย นั่นหมายความว่าเราจะต้องมีการยื่นเอกสารรายได้ มีการตรวจเช็คเครดิตบูโร มีการเช็ค statement การเงินต่างๆของเราครับว่าวันนี้เราอยู่ในสถานะที่พร้อมจะรีไฟแนนซ์หรือไม่ ดังนั้นหมายความว่าถ้าวันนี้เครดิตเราไม่ดี เราเคยมีประวัติการชำระที่แย่ หรือวันนี้เราไม่ได้มีแหล่งรายได้ที่มั่นคงแล้ว เราอาจจะรีไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับ อันนี้สำคัญเลยนะ ดังนั้นคนที่จะรีไฟแนนซ์นะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าผ่อนอยู่สักปี สอง ปี ผมว่ารีบกลับมาเตรียมตัว วางแผนก่อนจะรีไฟแนนซ์ก็ดีนะครับ ก็คือมาทำ statement ตัวเองให้สวยครับ หรือมาเตรียมพร้อมก่อน พอครบกำหนด สาม ปีปุ๊บ มันจะได้รีไฟแนนซ์ได้โดยไม่ติดปัญหาอะไร เช็คบูโรมาก็เรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะครับ หรือมาดู credit score แล้วโอ้โห เฮ้ย เยี่ยมเว้ย ผ่อนชำระตรงเวลาอะไรเสมอแบบนี้ เนี่ยครับ การผ่อนบ้าน การซื้อบ้าน มันเป็น process ที่แบบ มันไม่ใช่อีเวนท์ที่เกิดขึ้นและทำเลยนะ แต่มันจะต้องมีการตระเตรียมตัวอะไรบางอย่างล่วงหน้าก่อน ดังนั้นการรีไฟแนนซ์เป็น process ที่สำคัญนะครับ ที่จะช่วยประหยัดดอกเบี้ยให้เราได้เยอะมากๆ และจะช่วยทำให้หนี้บ้านเราหมดเร็วขึ้นด้วย ดังนั้นอยากจะฝากไว้นะครับสำหรับคนที่กำลังจะซื้อหรือกำลังผ่อนอยู่นะ อยากให้วางแผนเรื่องพวกนี้ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ พอถึงเวลาที่เราจะไปรีไฟแนนซ์แล้ว เราจะได้สามารถรีไฟแนนซ์ได้ผ่านแบบไม่ติดปัญหาอะไรนะครับ ซึ่งจริงๆในช่วงก่อนหน้านี้ครับผมได้เคยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องการรีไฟแนนซ์รวมถึงเรื่องการลดดอกเบี้ยหรือว่า retention ไว้อยู่หลายคอนเทนต์เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมจากคลิปนี้นะ ก็สามารถเข้าไปรับชมได้ทางคลิปที่ผมเคยทำไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวลิงก์ต่างๆ ผมจะทิ้งไว้ข้างล่างคอมเมนต์วิดีโอนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ มีคำถามตรงไหนสงสัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการรีไฟแนนซ์ก็สามารถพิมพ์คำถามมาข้างล่างคอมเมนต์วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวทีมงานก็จะไปช่วยกันตอบให้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามมาจนถึงช่วงท้ายคลิปวิดีโอนี้ครับ สุดท้ายครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบคลิปคอนเทนต์ความรู้ที่สรุปมาให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับ สามารถพิมพ์คำว่าชอบ หรือว่ากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ